ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้วันศุกร์แล้วนะฮะกลับมาพบกันเช่นเคยครับผมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Specail กับผมฟรีรัศนนท์สุวรรณนะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง เหมือนเดิมครับที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยครับผมแต่ตอนนี้นะฮะเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงดีกว่านะฮะในช่วงของบันเทิง On Stage ครับ
ประเด็นร้อนแรงสะเทือนทั้งประเทศสำหรับการเลือกตั้งนายกที่ผ่านมา และล่าสุดมีการรายงานผลการลงมติแล้ว โดยเหล่าคนบันเทิงไม่พลาดที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเช่นกัน อาทิเหล่าคนบันเทิงรุ่นใหม่ อย่างนางเอกมุกวรนิษฐ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความใน ทวิตเตอร์ กล่าวว่าแล้วแม่ฉันและประชาชนอื่นอีกมากมายที่ไปยืนดูความยุติธรรมในการนับคะแนน งบเลือกตั้ง และปัญหาอะไรตั้งมากมายที่ประชาชนช่วยกันจับตาดูในช่วงเลือกตั้งทุกเขตเพื่อผลคะแนนที่สุจริตทำไปเพื่ออะไร รวมถึงทางด้านของนักแสดงสาวแพตชญานิษฐ์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความใน ทวิตเตอร์ เช่นกันว่า คือให้ออกไปเลือกตั้งกันพอเป็นพิธีขำๆอย่างนี้หรอ มากันที่ทางด้านของเหล่านักแสดงชาย อาทิอัดอวัช ได้มีการโพสต์แสดงความคิดเห็นใน ทวิตเตอร์ เช่นกันว่าจะไม่ให้โกรธได้อย่างไร เมื่อการเลือกตั้งคือความหวังในการเปลี่ยนแปลงอนาคต และคุณภาพชีวิตของคนในประเทศ ซึ่งประชาชนได้ลงมติเลือกผู้แทนของเขามาแล้วผ่านการเลือกตั้ง รวมถึงทางด้านของพระเอกเตตะวันได้ออกมาโพสต์ข้อความเช่นกันว่า การเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย มันก็แค่การเลือกตั้ง ยอมรับผลให้ผู้ชนะทำงาน รอดูผลงาน ครบวาระเลือกใหม่ไม่ต้องมาทำซับซ้อน มันไม่ได้ดูฉลาด มันดูขี้โกง ถ้าทำไม่ได้ก็ถือว่าน่าอาย หลายๆประเทศที่เขาเอาเงินและเวลาไปพัฒนาชาติ ความเป็นอยู่ทรัพยากรธรรมชาติและมนุษย์ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเห็นส่วนหนึ่งของเหล่าคนบันเทิงเท่านั้นค่ะ อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวต่อไปค่ะ